ต้มหน่อย เนื้อติดหมูติดมัน อืม มักแซ่บเลย
มักใส่งาอย่างดีเนาะ อืมแซ่บแซ่บ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมื้อนี้มาครับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มากินกับข้าวมันบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
เออ
ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องกับ นี่อิหยังก็แม่ฮะ
ทอดเนื้อแห้ง
ทอดตอนทอดเนื้อพี่น้องเนื้อแดดเดียวพี่น้องอันนี้เนื้อแดดเดียว
แม่น
ของน้องอ่าโอเอพาแซ่บ Channel พี่น้อง <laughs> มากินนำกันพี่น้องนี่อันนี้เป็นเป็นทอดหมูเนาะแม่เนาะ
แม่น
เพิ่นมักใส่ง่าใส่อะไรพี่น้องอุ้ยเป็นเด้อเด้อเป็นแต่แซ่บแซ่บซิมบ่หันอุ้ยมันดีติดมันดีเอาแม่กินกับตำบักทั่ว
ตัวนี้หมู
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห่อนๆนะแม่เอากินเลยดีกว่า
ข้าวเหนียวห่อนๆมามาพี่น้อง
ต้ม ต้มน้ำไหม้ ต้มน้ำไหม้อยู่เนี่ย
แซ่บๆน้ำกันกับตำบักถั่ว
นั่น แซ่บเลยพี่น้อง ยำสวยๆนี่แซ่บเด้เนาะ อืม
อืม แซ่บคักเว้ย ว่าจังไดมักเนื้อ
ทอดเนื้อทอดหมูอันนี้หมูเลยพี่น้องเด้อหมู
แม่น เนื้อหมูสด
อันนี้เนื้อนะครับ ผู้ใดสนใจครับทักไปหาน้องโอเอ๋ พาแซ่บ Channel พี่น้อง <laughs> ขอบคุณน้องสาวหลายๆเนี่ยจากทั้งอุบลพี่น้องส่งมาให้ซิมนะครับ มีมีมีเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวแพ็คหนึ่งประมาณถ้าเป็นหมูร้อยห้าสิบน้ำหนักประมาณสองร้อยกรัม เนื้อก็สองร้อยกรัมก็ราคาสองร้อยบาทพี่น้องแต่ว่า เขาแกะออกมานี่เพิ่นซีนใบมันซีนแบบแบบมันฟิตๆนะพี่น้อง มันชิดกันเวลาเขาแกะมาบักหลายเนี่ยนี่เบิ่งเบิ่งตัวอย่างพี่น้องแกะมาหลายหลายนะ
แม่น
กินหลายมื้อแล้ว อืม ต้มหน่อย เนื้อติดหมูติดมัน อืม มักแซ่บเลย
มักใส่งาอย่างดีเนาะ อืมแซ่บแซ่บ
อืม ติดมัน หอมดี
หอมจีเยอะใส่งาเนาะ
อืม อืม แซ่บพี่น้อง
นัวๆที่หวานๆจังหน่อยแซ่บๆมักแซ่บคัก
อืม นี่เนาะ น้องโอเอ๋ ผู้ใดสนใจ เพิ่นส่งฮอดหน้าบ้านเลยพี่น้องทักไปเลย ส่งทั่วประเทศ บ่ต้องเสียเวลามา ไปซื้อเนื้อมาหมักเสียเวลาพี่น้อง สั่งโลด สั่งปุ๊บได้กินเลยอืม ง่าย ลวกผักกันจอง
แต่บ่ทันถอออกจากถุงคือจังน้อยๆหนึ่ง บ่ได้ออกแล้วว้ายเก่งๆอยู่พี่น้อง
ย่ามึงโลดพี่น้อง ย่าเบิ่งหน่อยๆบ่แม่นเด้เนี่ย น้ำหนักลึกเด้เนี่ย หนัก สองร้อยกรัมน่ะ เท่มากพุ่นน่ะ หลายหนึ่ง เพิ่นซีนสุญญากาศเนาะ กินได้โดนพร้อม น้องเพิ่นเป็นเอกลักษณ์ โอเอะพาแซ่บแซ่แนว จำมันเด้อ โอเอะ
ที่แนวสิ
จำได้เลย อืม ที่แน่ข้าวเหนียวอ่อนๆเนี่ยโอ้สุดยอดเลย พอดี ตำบักถั่วพริกอย่างเดียวบ่มีน้ำสด เนาะ มันจะแค้น
แม่นอยู่ แต่ว่าก็เข้ากันกับเนื้อแห้ง
ต้มน้ำใหม่ ต้มน้ำใหม่ได้ไหม แซ่บของแท้เลย คนอุบลเนี่ยแซ่บเด้เนาะ
อืม
เนื้อแดดเดียวเนี่ย
แม่น
เพราะว่าเจ้าของก็อยู่อุบลพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแซ่บทุกจังหวัดนั่นแหละ แต่ว่าขึ้นอยู่แต่ละหม้องมันมันสูตรมันบ่คือกัน
แม่นอยู่
สูตรนัวลึกสูตรนัวน้อยนัวหลายจังซี้นะครับพี่น้อง มันใจง่าย มันหอมน้องงา รูปอะไรมา ตำบักถั่ว เมนูบ้านๆสุดๆแล้วมันเนี่ย อืม ไม่ได้กินยังเทื่อเนื้อทอดเนาะ ถือว่าครั้งแรกเนาะเสียมากินในพี่น้องไปชมนะครับ เนี่ย
ข้าวร้อนๆกับตำบักถั่วเข้ากัน
อืม นั่น หอนหอนเขาเนี่ย
อืม
มันสิ้นดีดี น้ำหนักสองร้อยกรัม สองขีดนั่นเนาะ หลายเนาะ คุ้มค่าอยู่
เดี๋ยวเบิ่งคือจั่งบ่หลายบัดเทื่อไปถอกออกแล้วป๊าด
เออ
มันน้อยอยู่
กินในดุนเลยแหละ อืม เก่ากันกับต้มน้ำใหม่แฮะ
อืม
ที่แรกผมว่าจะทอดสองอันพี่น้อง ทั้งเนื้อทั้งหมู ให้ออกมันหลาย มันหลาย หลายแล้วกินเบิด ว่ากินเนื้อกินหมูอะ มันกินเร็วบ่ได้พี่น้อง ต้องค่อยๆยำ เนาะ
อืมพออยู่
กินเร็วบ่ได้พี่น้อง บ่มีน้ำสด
คืออัน
อืมแข็ง อืม เห็นมันขายในตลาดได้ไหมเนาะ ซ้ำไหมพี่น้อง ซ้ำเท่าไหร่ผมบอกครับ
อืม ยี่สิบเพิ่นเด้อหั่น
อืมสิบสิบบาทถึงสี่สิบ
โอ้ยก็ยี่สิบนี่แหละเจ้า
อืมแพงไหมพี่น้องเนื้อ อืม ไม่ได้ถูกเลย
ตอนละสิบเว้ย
อืม
สามอันเช้า
อืม งาม
ของแท้ครับ ขอบคุณน้องหลายๆ
อืมอืม แซ่บ อิ่ม
ฝีมือ
อืม
มักเนื้อ
มันขายหน่อยเนาะ เดี๋ยวไปกินเล่น ทอด เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวพี่น้องแซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อกินกับต้มน้ำใหม่ตำบักถั่วโอ้เข้ากันแห้ง เป็นอาหารบ้านๆเฮา ต้อง เนื้อแดดเดียวเนี่ยก็ต้องอันน้องโอเอโอเอพาแซ่บ Channel เนี่ยพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจก็ทักเข้าไปได้เลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ครับ แพ็คหนึ่งกับบ่แพงดอกอ่าสองสองร้อยกรัมนะครับเนื้อหมูนี่ร้อยห้าสิบอันนี้ประมาณสองร้อยพี่น้องก็แกะออกมาเดี๋ยวหลายหนึ่งนี่พี่น้องเด้อ บ่ผิดหวังแน่นอนเอาผู้ใดสนใจก็ทักเข้าไปขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง ช่องฮ่องป่ง Channel นะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณน้องโอเออ่าพาแซ่บนำที่ส่งของแซ่บมาให้กินพี่น้องเอากะคลิปนี้ไว้ยังหลายเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ